สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่ที่สวนแปลงไอ้ข้าวโพดของเฮียทิน ซึ่งได้เคยโพสต์เกี่ยวกับการใช้สารพัด <laughs> สารที่จะไปปราบกับไอ้ไอ้หนอนเขาเรียกหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดนะครับ วันนี้เรามาเห็นกับตาเลยนะครับ ผมยังไม่ถามว่า ตัวเนี้ยมันตายเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าได้ได้โพสต์ไปแล้ว แต่อยากสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้อง ทางบ้านก็คือว่า ไอ้หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดเนี่ย มันมันร้ายกาจมาก คือตัวเต็มวัยมันเนี่ยจะอายุประมาณไม่เกินเดือนหนึ่ง
ครับ
เอ่อสิบถึงยี่สิบเอ็ดวันแค่นั้นแหละนะครับ แต่ว่าตัวเมียตัวหนึ่งเนี่ย วางไข่ครั้งหนึ่งเนี่ยร้อยถึงสองร้อยฟอง แล้วก็วางไข่ไม่เลือกที่นะครับ บนใบก็วางได้ ยอดก็วางได้ ต้นก็วางได้ คือ <laughs> ปวดปวดปวดท้องจะคลอดเมื่อไหร่เพราะ เจอตรงไหนวางแปะไว้หมดเลย แล้วก็สามวันเนี่ย
เขาเขาวางได้หมดแล้วเนี่ยเนี่ยรอยแผลพวกนี้ ฝีมือเขาทั้งนั้นแหละเนี่ย
เออ
เนี่ยแผลเล็ก
สามวันนี่นะเขาก็จะฟักออกจากไข่เป็นตัวอ่อน แล้วแล้วตัวเต็มวัยเขาเนี่ยมันก็เริ่มทำลายเลย พอออกจากไข่มาปุ๊บก็เริ่มทำลายเลยนะครับแล้วที่เขาชอบมากคือยอดอ่อน
ๆครับ
นะยอดอ่อน แล้วแล้วผีเสื้อเนี่ยมากลางคืน
ครับ
ตัวเมียตัวหนึ่งเนี่ย วางไข่ครั้งหนึ่งร้อยถึงสองร้อยฟองเนี่ย อายุเขาแค่ประมาณไม่ถึงเดือนเนี่ย นับรวมกันหลายๆครั้งเนี่ยได้ถึง สองพัน ฟอง
ครับ
จึงเป็นแมลงที่สร้างปัญหามากไอ้แมลงที่อันไหนที่สร้างปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรมากๆก็คือ ไข่ถ้ามันวางไข่เยอะและอายุการการวางไข่สั้นเท่าไหร่เนี่ย การระบาดของมันก็จะเยอะแยะ
ใช่ครับ
สำคัญเนี่ยพี่น้องที่ทำข้าวโพดเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจพอมันวางไข่เสร็จเรียบร้อยเขาเนี่ย พอเขาจะเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยเขาจะทิ้งตัวลงไปที่ใต้ดิน
ใช่
ไปมุดดินเข้าดักแด้อยู่ฟักตัวเองอยู่ใต้ดิน แต่พี่น้องเราก็เจอหนอนกัดอยู่ที่ใบนี้ก็ฉันก็จะฉีดยาอยู่ที่ใบเนี่ย นะ ฉีดไม่จบสักทีเดียวเอาอันนี้ตายไปหมดแล้วนี่ตายแล้วนะ
ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอีกสองสามวันโผล่ขึ้นมาใหม่แล้ว
ไม่ใช่
จึง
สองวันโผล่ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
เออจึงเป็นปัญหามากสำหรับคนที่ปลูกข้าวโพด เฮียทินถึงบอกว่าต้องเลือกเอ่อช่วงเวลาของการปลูกเนี่ยเพราะอะไร
เลือกช่วงเวลาเพราะช่วงนี้ช่วงระบาด
เออ
อ่าช่วงระบาดเต็มที่เลย ถ้าเราไม่ปลูก เราก็จะปลอดภัยถ้าไปปลูกถั่วเพราะหนอนพวกนี้เขาไม่กินต้นถั่ว
เออ
แต่เขาจะไปกินดอกถั่ว
ครับ
ก็จะดีกว่า
แล้วช่วงช่วงช่วงผ่านแล้งมาแล้วเข้า ปลูกนี่เราปลูกก่อนช่วงแล้งใช่ไหม
มันมีช่วงระบาดผมจำไม่ได้แต่รู้รู้ว่าช่วงนี้ระบาดธรรมดาก็ไม่อยากจะปลูก
ครับ
ถ้าถ้าจะดีก็ไปปลูกเอากันยาสิงหาที่ตอนนั้นที่ปีปีที่แล้วที่เรามาเจอกันนะนะ
ครับ
สิงหากันยาช่วงนั้นไม่ค่อยระบาด
ไม่ไม่มีปัญหาเลยเราเราจะไม่เจอปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องหนอน
แล้ว มีปัญหาน้อย ครับ
อันนี้มันโอ้โหมัน
อันนี้ปัญหาเยอะมาก
มันกัดยอดกินใบนี่ได้ทุกระยะเลย
อย่างอย่างที่อาจารย์บอกนะไข่ไข่อยู่ข้างล่าง
ครับ
เรารอพอคนฉีดยาเนี่ยพอฉีดได้สองวันก็จะหยุดว่าสบายใจเห็นจริงเห็นตายอย่างนี้ด้วยนะจริงๆจะเชื่อใจเลยว่าหน้าหนอนตายไปแล้ว
โอ้ยเอาอยู่
เอาอยู่
เอาอยู่แน่
พอเผลอได้สองวันเอาอีกแล้ว
โอ้
ใช่ไหมเนี่ยช่วงระบาด
เพราะถ้าถ้าเป็นช่วงระบาดเนี่ยต้องฉีดยาถี่ขึ้น
ต้องฉีดยาถี่ขึ้น
อืม
เพื่อ เราจะเห็นตัวนี้ตายแต่ไม่ตายอยู่ข้างดินขึ้นมาใหม่เนี่ยเราต้องฉีดความถี่ขึ้น
แล้วที่แล้วมาเนี่ยฉีดฉีดอะไรไปบ้างครับ
อ่ามีบิวโวเรียมีเมทาไลเซียม แล้วก็มี อ่า บีที
ครับ
บีเอส
ครับ
แล้วก็มีฝักคูณ
อ่า
ฝักคูณบวก บิวโวเรีย
ครับ เห็นมีน้ำสบู่ด้วย
มีน้ำสบู่ด้วย
น้ำสบู่นี่ฉีด
ล่าสุด
ล่าสุดเลย
<laughs> น้ำสบู่
ไอ้ตัวนี้เมื่อวานนี้ฉีด
เมื่อวานนี้ฉีดอ่า ยังได้ยินบอกว่าใบน้อยหนองนะใบน้อยหนองบวกวีลิวีลิ บิวเรีย
บิวเรีย ใส่ใส่สบู่ด้วยไหม
ใส่สบู่ด้วย
โอ้ รุ่งขึ้นมาอีกวันนี้ตัวดำปีเลย นะแต่ว่าชะล่าใจไม่ได้
ไม่ได้
มันไปซ่อนอยู่ใต้ดิน
เพราะว่าเขาวางไข่อยู่ข้างล่าง
เข้าดักแด้
เราฉีดไม่ถึง
ครับ
ยิ่งหญ้ารกๆนี้ด้วยโอ้โหไวมากเลยเนี่ยเราฉีดไม่ถึงเลยผมพยายามฉีดแล้วแต่ฉีดไม่ถึง
ผมไปดูข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ไอ้หนอนผีเสื้อเนี่ยมันมากลางคืน แล้วพืชอาศัยอ่ะหมายความว่าพืชที่มันจะเลี้ยง พวกเขาเนี่ย
ถ้าอยากเจอเขาตอนเย็นจะเราจะเห็นเขาเกาะอยู่ที่ยอด
ครับ มีแปดสิบกว่าชนิดที่ที่เขาสามารถจะใช้เลี้ยงชีวิตเขาได้
ครับ ใช่
แต่ว่าไอ้พืชอาศัยทั้งหมดเนี่ยเขาจะไม่ชอบเท่ากับไอ้ข้าวโพด
ครับ
ข้าวโพดเนี่ยเป็นของอร่อยเขามากเลย
ครับ
โอ้ อย่างนี้เนี่ยถ้าจะให้ได้ผลผลิตดีก็ต้อง เอ่อเตรียมดิน
เตรียมดิน
เตรียมดินให้ดีมีอินทรีย์วัตถุแล้วก็เลี้ยงไอ้เชื้อบิวเรียไตรโคเดอร์มาเอาไว้รอว่าเมื่อเขาเข้าดักแด้เมื่อไหร่เขาเจอเชื้อเราอยู่ใต้ดิน
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นการป้องกันเบื้องต้นเลย
ครับ
นะคือยังไงถ้ารอบวงจรชีวิตของเขาเนี่ย สำคัญที่สุดว่าไอ้ไอ้สองพันฟองเนี่ยถ้าจัดการได้แต่แรกเนี่ย
ครับ
ใช้ไอ้น้ำน้ำคั้นสับปะรด
ครับ
หรือหรือน้ำย่อย บอมิเลนจากจากสับปะรดเนี่ยฉีดทำลายไข่ก่อนเนี่ย
ครับ เราต้องทำลายไข่ให้ได้ถ้าไม่งั้นโอ้โห
เออเฮีย เฮียเคยได้ใช้ไหม
ใช้ครับ
แล้วพอใช้ไปเนี่ยมันจะห่างระยะไหมครับ
ห่างระยะหน่อยห่างระยะโอ้ได้หยุดได้หยุดสามวันมั้ง <laughs> ได้หยุดสามวัน
อีกสามวันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหเพราะผมจะตรวจ เช็คทุกวันเลยผมไม่ได้เช็คทีนะผมเช็คทั้งร่องเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆช่วงระบาดของไอ้หนอนกระทู้ลายจุดครับไอ้หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดเนี่ยไม่ไม่ควรจะปลูกเลยในช่วง
ไม่ไม่ถ้า
ช่วงการระบาด
ไม่ควรจะปลูก
ครับ
น่าจะปลูกพืชอื่น
เออเราจะปลูกพืชอื่นเป็นเพื่อนได้ไหมที่จะอยู่ตรงนี้แล้วไม่ให้หนอนมันเข้ามา
ปลูกเป็นพืชอื่นได้ไหมมันต้อง ดูว่าเราจะปลูกอะไรแล้วแล้วไม่รบกวนกัน
ลองทดทดลองไหม เอาโหระพามาใส่แล้วมันจะเข้าไหม
โอ้ โหน่าจะได้นะเพราะหญ้าสูงประมาณนี้
ครับ
นะหญ้าสูง เออหน่วย ไอ้โจอะไรนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอะไรที่มันเข้ากับข้าวโพดได้ แล้วเป็นเพื่อนกัน
ใช่
แล้วช่วยไล่แมลงไอ้ช่วยไล่หนอนตัวนี้ลองดูนะครับ แล้วเดี๋ยวหาข้อมูลยังไงแล้วก็โอเค มาเล่าสู่กันฟังอีก
ครับ
มันจะมีอะไรฝากกับทางบ้านไหมครับ
จะมีอะไรฝากถ้าไม่ไม่ปลูกช่วงนี้ได้ก็ดีหลบหลบช่วงนี้ไปก่อน
ครับ
ก็ระบาดน้อยหน่อยเพราะ ผมก็ ยังเอาไม่ค่อยอยู่เลยเนี่ยพอสองวันไปแล้วเอาแล้วขึ้นมาเยอะ
แล้วที่แล้วแล้วรู้ว่าไอ้ปลูกช่วงนี้ไม่ค่อยดีอ่ะแล้วทำไมตัดสินใจปลูกอ่ะหรือว่าจะลองยา
ลองยาครับ <laughs>
<laughs> ปลูก
ลองยาเพราะว่าถือว่าเรามียาเยอะ
ปลูกไว้ลองวิชา
มีมีหลายตัว
ครับ
มีสมุนไพรนี่ก็ยังถือว่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมเสียหายนิดหน่อย
ฮะ นิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับครับยังได้ผลผลิต
ผลผลิตยังได้อยู่
ครับอันนี้เป็นข้าวโพดอะไรครับ
อันนี้เป็นข้าวโพด หวานคนกิน
ข้าวโพดหวานนะโอ้ข้าวโพดหวานที่ช่วงนี้ทำยากเนี่ยถ้าเรามีผลผลิตออกไปขายนี่ ราคามันน่าจะดีด้วยนะ
ราคาดีครับ
เออ
เพราะว่าไม่มีใครทำได้ยาก
แล้วข้าวโพดหวานของเราเนี่ยคุยได้เลยว่า
หวาน
ไม่มีสารเคมีเลย
ไม่มีเคมีครับ
ไม่มีเลย ใช้ชีวพันธุ์ใช้
ฉีด
ของที่ปลอดภัย
ฉีดไม่อยู่ผมอาศัยวิธีของผมก็คือใช้บ่อยขึ้น
ครับ ครับโอเคใช้บ่อยขึ้น
ใช้บ่อยขึ้น
อ่า ปกติขายฝักเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะขายเป็นโลผมไม่ไม่ได้ขายเองขายเป็นโล
อ๋อขายเป็นโล
เคยเคยขายได้เท่าไหร่โลเท่าไหร่สามสิบ
โลละสามสิบบาท
ครับ
โอ้ไปขายตลาดขายเองปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเอง
ให้ให้ลูกชายไปไปขาย
ครับให้ลูกชายไปขาย
ครับ เรามีหน้าที่ปลูกอย่างเดียว
ปลูกอย่างเดียวรักษาไว้
เสร็จ เสร็จแล้วพอเขาขายได้ตังค์เขาก็เก็บไว้ที่เขา <laughs> เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากเลย ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ